โอเคฮะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ARK กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่น mod Primal Fear นั่นเองซึ่ง mod Primal Fear ตัวนี้นะครับผมจะลงมาหลักๆ ก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็น 4-5 mod นะครับจะเป็นตัว Primal Fear Primal Fear Boss Ascension นะครับ Primal Fear Genesis Primal Fear Extinction นะครับแล้วก็ Primal Fear Aberration ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เราจะเล่นเรามาสร้างตัวละครก่อนโอเคตรงนี้ขอเอาเป็นหนุ่มเข้มก่อนแล้วกัน โอเค ผมเขียวๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขียวหรือเหลืองเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเค โคตรเฟี้ยว มาในส่วนของโซนที่ผมจะเกิดนะครับ ผมว่าจะเกิดในโซน Easy ก่อนเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่า mod นี้มันจะยากมากแค่ไหนนะครับ ผมได้ลองลงไปเล่นแล้วแหละ แล้วก็ตายนะครับทุกคน ไม่เหลือ มา โอเค frame rate อยู่ขวาบนนะครับ ผมเปิดไว้เนาะ มันมีตัวอะไรตัวใหญ่อย่างวะเนี่ย คือผมห่างหายไปนานประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ซึ่งไม่ได้แตะเลยนะครับเกม ARK เนี่ย ไปเล่นเกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็มี Arena Breakout นะครับ แล้วก็มีแวะไปเล่น DayZ บ้าง SCUM บ้างนะครับ มา วันนี้เรากลับมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ฝูงนกพวกนี้อันตรายไปก่อน ในการเก็บของนะครับ ผมจะทำเป็นคูณประมาณคูณ3หรือไม่ก็คูณ4ครับ ใช่หรือเปล่าอะเนี่ยคูณ4นะครับ ประมาณนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่นนั่นเอง มาเดี๋ยวผมมาหา อุปกรณ์ก่อน โอเค อุปกรณ์เริ่มต้นเลย ครับไป pickaxe แล้วก็ เวลนี้ผมจะคูณเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสกันที่เลเวลอยู่แล้วเนาะเพราะว่าไอ้ PC เนี่ยคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามัน ปรับคูณเลเวลได้นะครับ ไม่ต้องไปฟาร์มไม่ยุ่งยากนะครับ จะได้ไปโฟกัสอย่างอื่นแทนเนาะ โอเคได้อัพไปอย่างละ ประมาณอย่างละ500ก่อนแล้วกันนะครับ นี่500 500น้ำหนักนี่คืออัพไป2,000เลย damage 400แล้วก็ speed ผมจะอัพไปประมาณ190นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะลงไปที่ Fortitude นะครับ100พอดี ปรับประมาณนี้ครับ ผมจะปรับเป็นคูณ10นะตัวละครผมเนี่ย โอเค เดี๋ยว เรียนอะไรเรียน engram ที่มันสำคัญมาก่อนนะครับ พวกคกพวกสากอะไรพวกนี้ นี่ เอาไฟไปด้วย โบล่าก็จำเป็นโอเค น่าจะหมดแล้ว คุยตัวเราจะตายแล้วเนี่ย ไปอัพเลือดขึ้นมานะครับ ผมว่าอัพเลือดประมาณ500นี้น่าจะพอดีนะ พอดีสำหรับช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าถ้า late game ขึ้นไปเนี่ย ผมจะอัพขึ้นไปแน่นอนนะครับ สัก 3-4 พันเนาะ แล้วก็เลือด ผมว่าเลือดในเซิร์ฟนี้ก็คือไม่ได้สำคัญนะครับ เพราะว่าโดนตีเดียวก็ตายอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะเลือดเป็นหมื่นนะครับ แตกแน่นอน ผมลองมาแล้ว แป๊บเดียวเวลพุ่งขึ้นมา 42 นะครับ ตอนนี้อัพเป็น crafting speed นะครับ อัดไปเลยช่วงแรกๆจะได้ไวๆหน่อย มาในส่วนต่อมานะครับ ผมจะ craft เป็นยาเอง แล้วก็ไปหาพวก flint นะครับเอามาก่อน pickaxe เฮ้ย pickaxe ดิ โอเคแล้วก็นี่ขวดยาของเราไม่ต้องใช้เนื้อเผานะครับ นี่ อันนี้ขวดเดียวเอาอยู่โอเคไหมเดี๋ยวขอฟินนิดนึง อุ้ย ตกใจหมดเลยอะไรวะเนี่ย มันมาตัวเดียววะ โอเคมาตัวเดียวมาตัวเดียว ไปก่อนแล้วอะไรมันจะซวยขนาดนั้น นี่มันบินเร็วด้วยวะทุกคนจะสลัดยังไงหลุดเนี่ย เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ยอันนี้คือ ตัวมันม่วงๆอ่ะ ผมไม่เข้าใกล้ดีกว่าวะ เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกถอยมาก่อน โดนเลยไหมล่ะตัวเล็กเฮ้ย เมื่อกี้เฮ้ยอะไรวะอะไรกระเด็นไปทางนู้น โอเคผมว่าผมต้องจัดการในตัวนี้แล้ววะ เดี๋ยวน้องหนีไปไหนเนี่ย สู้ได้ปะเนี่ย เลือดออกเลือดออกโอเค ตีเลือดออกได้อยู่นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้มันเป็นบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับจอมันจะกระพริบแบบนี้เนาะผมจะแก้โดยการมองหน้าลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็กดตัวครับ มันจะไม่กระพริบนั่นเอง อันนี้ผมสังเกตนะครับมันจะเป็นที่ driver การ์ดจอนะถ้าลด driver การ์ดจอลงไปต่ำกว่านี้นะครับมันจะไม่มีปัญหานะแต่ว่าผมก็ไม่อยากลดประสิทธิภาพ driver การ์ดจอลงไปนะครับผมก็เลยจำใจใช้ไปก่อนแล้วแบบนี้ โอเครอมันแก้บั๊กนะครับ โอเค ไอ้ตรงนั้นทำไมดินมันกระเด็นวะเนี่ย หินกระจายทุกคนแล้วก็มีศพด้วยตรงนั้นเดี๋ยว ไม่ได้การแล้วครับมาเอาไว้เลข3แล้วก็ผมต้องการขวานโบล่าสัก2อันประมาณนี้ อัพเป็นไอตัว upgrade station มาด้วยนะครับทุกคนได้หรือยังเนี่ย ขาดเป็น metal 1ก้อนแล้วก็ไม้นะครับ โอเค crafting speed ไปอัดไปเลย350นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่330มา จับมาไว้ที่เลข2แล้วก็โบล่าเอาไว้ที่เลข6นะครับ เย้เลขที่ถนัดปึ๊บปึ๊บ เอาไว้จับตัวอะไรยังไม่รู้เนี่ย โอเคเอาไม้ก่อน เดี๋ยว ฟันไปแถวนี้มันก็ร่มเย็นดีนะทุกคนว่าผมไม่รู้ว่ามีสัตว์ร้ายหรือเปล่าดิโอ้ยตีไม่ได้โอเค เฮ้ยเหมือนเห็นโดโด้เฮ้ยโดโด้ ว่าไงครับโดนไม่ดีเรียบร้อย โดโด้นี่คือต้นเกมเราสู้ได้นะครับทุกคน เออ ได้เนื้อมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาเอาเหล็กกันต่อนี่จะสังเกตนะครับว่าทุบตรงนี้เหล็กมันแทบจะไม่ได้นะครับผมต้องลงไปฟาร์มตรงนู้นเนาะหรือไม่ก็เป็นก้อนกรวดแบบนี้นะครับตรงนี้แบบนี้แบบนี้นี่ก้อนแบบนี้นะครับได้เหล็กเยอะนะอะไรวะนะตรงนั้นนะ มันจะเป็นพาราซอนะครับพาราซอเทค ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นตัวพิเศษหรือเปล่าเนาะพาราซอเทคเนี่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ โอเคได้เหล็กมาพอประมาณ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดก่อน เราต้องอัปเกรดนะครับไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้นะครับเซิร์ฟนี้วางลงไป เอาเป็น2อันนี้ก่อนแล้วกัน ไม้หินแทสแล้วก็ flint อัพเลย มันจะอัพสูงสุดเป็นสีฟ้านะครับทุกคนโอ้โห damage ดีมากเดี๋ยวลองมาดูขวานกันเสียงอะไรควิดกันเนี่ยโอเคขาดแทสเหรอขาดแทส ไม่เป็นไรฟาร์มเสียงอะไรวะ มาข้างล่างจะมีประเด็นนะทุกคน เฮ้ยนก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 ไอ้นกตัวนี้ มันชอบขโมยของนะจะไปใกล้มัน รีบอัพรีบไปดีกว่า โอเคไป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  เดี๋ยวผมขอไปส่องดูพาราซอก่อนถ้ามันไล่เราแสดงว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ โอเคนั่นไง นั่นไงกูว่าละกูว่าละ ไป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 โอเคมันชนหินกระจายด้วยว่ะเดี๋ยวลงน้ำก่อน เราอัพออกซิเจนมาแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาในการว่ายน้ำ เดี๋ยวไปทางนู้นก่อน ตามมาอีกโอ้โห ไม่ทันพี่หรอกน้อง โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง หวังว่าจะไม่มีสไปโนนะ โอเคไม่มีตรงนี้มันชอบมีสไปโนเกิดนะครับ เฮ้ยนกอะไรสวยจังสีสวยมากแต่ว่าเราน่าจะจับไม่ได้นะครับตัวนี้ตาแดงกลับเลยว่ะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับทุกคน ไหนดูซิ ใน EP แรกนะครับผมตั้งใจว่าผมน่าจะมีสัตว์สักตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยโดโดยักษ์ว่ะ ไอ้นั่นมันอะไรวะน่ะ ผมเกลียดนกว่ะเซิร์ฟนี้อ่ะ โอเคมาละ อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูงเหรอ เออ เอาดิ ตายตาย อยู่เป็นฝูงและซ่านะพวกนี้ แล้วพวกนี้มันโดโดอะไรวะเนี่ย มันตีเราไหมเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดโด toxic นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันทำค่าสลบด้วยเหรอ อ้าว ไปเฉย มันจิกเราแล้วมันก็ไปนะครับ โอ้โห ดีนะไม่กัดต่อให้เราตายเลยนะครับโอ้ยตื่นตื่นตื่นคนบ้าเลยเจอโดโดจิกตาย มา ไม่ยุ่งกับมันแล้วโอเคเดี๋ยวผม ไปหาสัตว์ดีกว่านะครับสักตัว เดี๋ยวเจอกัน โอ้ยในนี้มืดมาก มีพาราซอหรือไม่ก็สามเขาให้ผมไหมเนี่ยทางนู้นไม่มีนะครับไปเราขึ้นไปข้างบนแถวนี้มันชอบมีพาราซอนะครับหรือไม่ก็สามเขาเนาะ เอ๊ะตรงนี้เหมือนกับในมือถือเลยนี่หว่ามีกล่องด้วยวิเจออลีเราอีกแล้ว โดโด้นี่ชอบอยู่เป็นฝูงว่ะ สู้ไม่ได้นะครับ โอเคตรงนี้มี นกแล้วก็พาราซอสีแดงว่ะ ตรงนี้อะไร พาราซอเลเวล16นะครับน้อยไป เซิร์ฟนี้มันจะอุ๊ยเซิร์ฟนี้มันจะตันอยู่ที่500นะครับแล้วก็สเตโกตัวนี้ดูท่าทางจะอันตรายนะครับ อะไรวะข้างล่างอะ โอเคสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมสังเกตดูแล้วมันไม่มีที่ที่ปลอดภัยสำหรับผมเลยนะครับผมต้องมีตัวช่วยว่ะ ขอเวลเยอะๆ อุ้ย เอา What ฟิโอเมีย เป็น toxic ด้วย เกิดตรงเกาะนี้เลยแล้วกัน อะไรวะเนี่ย เหลือจะเชื่อผมเจอฟิโอเมียขวิดตาย มา อุ้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราต้องไปเก็บศพก่อนนะครับศพผมอยู่ไหนเนี่ย เสียงนี่ก็จ้าซะเหลือเกินตาแทบบอดนะครับคนเล่นพี่น่าจะอยู่แถวนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้ มันยังอยู่วะเนี่ย อุ้ยตายเอา แค่มดฝูงเดียวผมก็จะตายแล้วทุกคน โอเคเอาเดี๋ยวฟาร์มหินไว้ก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เฟียเมียมันผมไปทำอะไรให้มันวะเนี่ย ข้างล่างมี raptor อีกโหไป ข้ามฝั่งครับทุกคน ไม่ไหวแล้วฝั่งนี้เถื่อนซะเหลือเกิน สบายแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีแซลมอน แซลมอนนี่ก็อันตรายอะมันกัดเราได้นะ โอเค โอ้โห มีปูยักษ์ด้วยวะ โอ้โห raptor ฮัลโหล ไปก่อน มันซ่า raptor ตัวนี้ เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยเองมาทำซ่า แล้วเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยนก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  ไปก่อน แล้วตัวอะไรอยู่วะเนี่ยตามันแดงๆมันไว้ใจได้ปะผมยังได้พาราซอเทคนะ มันจับได้ปะ เฮ้ยตัวนี้เหมือนเชื่องนะครับเฮ้ยจับได้ทุกคน มาเอาตัวนี้แหละ ดูแบบ เท่ดี ผมชอบไอ้ตัวเทคที่มันมีสีแดงๆนะครับมันจะเท่เป็นพิเศษเนาะ กินไป เรียบร้อยนิดเดียว ตีนิดเดียวหลับเลย โอเคเดี๋ยวผมมา หาดูไอ้เจ้าเบอร์รี่ก่อนนะครับไม่มีเลยในตัว สงสัยเอาไปคราฟยาหมดแล้ว เดี๋ยวฟาร์มแป๊บ ตัวอะไรวะเนี่ย แล้วมาทำอะไรเนี่ย โอเคดีที่มันไม่ตีเรานะครับไม่โจมตีเรา ได้เบอร์รี่มาน้อยจังวะเนี่ยผมปรับคูณ4นะครับเนี่ย โอเค จะได้ไม่ยากไม่ง่ายเกินไป เอาไปกินเลยเดี๋ยวเรามาดูอ่านนะครับพาราซอ โอเคครับได้แน่นอนนี่ไง มันเราจะมี skin ด้วยปะ skin ตรงนี้โอเคลากมาใส่เลยได้ปะ วิได้พอดี เราต้องออกก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปใหม่ โอเคใส่ได้แล้ว โคตรเฟี้ยว นะ วิ่งเร็วด้วย มา ฟาร์มเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัพเลือดให้เต็มเลยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ให้เต็มดิอัพเลือดให้ประมาณสัก 2-3 หมื่นนะครับเจ้าตัวนี้ โอเค 2-3 หมื่นนี่น่าจะพอแทงได้นิดนึง ไม่เกิน5 วิ เจอตัวหนักๆหน่อยนี่คือตายนะครับ แต่นี่มีน้ำตกด้วย ฟาร์มไป หวังว่าจะไม่เจอตัวพวกที่มันเป็นตัวระเบิดนะเร็วๆนี้นะ ผมเกลียดมากเลย frame rate ร่วงนะไม่ใช่อะไร แถวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนิดนึง ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย มาได้1,000น่าจะเพียงพออยู่นะ โอเคอัพเลือดไปเลย 20,000ไปก่อนแล้วก็ damage ไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ ฆ่าใครได้วะเนี่ย ปึ๊บ อัพถังเลือดนะครับมานิดหน่อย สัก100ถัง โอเค ปั๊มไปด้วยในตัวนะครับรอระหว่างรอครับ ไอ้สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมปรับฮิวเลือดสัตว์อยู่ที่50นะครับ ดูมันรี50นะครับมันน้อยมาก รีแทบไม่ขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ mod นี้มันมีไอ้เจ้ายาฮิวเนาะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับอุ้ยค่ำแล้วว่ะมัวแต่แพร่มค่ำเลย โอเคเดี๋ยวเอาไฟมาก่อน เดี๋ยวฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยเนี่ย โอเค แล้วก็อีกอย่างผมคงไม่อยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเราหาที่ สร้างกระต๊อบเล็กๆนะครับไว้ ฟาร์มของคราฟของนะครับแล้วเราหานกสักตัวนะครับ แล้วบินไปสำรวจพื้นที่กัน เอาเดี๋ยวเอา damage ขึ้นมาสัก1,000 กว่าหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่ตีเบาเกินไปนะครับสำหรับพาราซอเนี่ย โอเคเก็บมาให้หมด งกของนะครับ ผมไม่กล้าเดินมั่วเลยวะกลัวเดินไปชนตัวอะไรอันตรายอันตรายนะครับ โอเคแถวนี้นั่นไง มันจะสู้ได้นะ สู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันจะได้ปะ เลือดออกเลือดออก โอเค ได้เฉย เดี๋ยวฟาร์มแป๊บฟาร์มเนื้อฟาร์มเนื้อ ต้องการเนื้อนะครับตอนนี้ ไม่ drop อะไรเลย ไม่เป็นไร ดูสิ ก็ได้ของ ไม่ดีมาครับเอาทิ้งไป วิแต่ว่าเวลเราขึ้นมาเยอะนะ เอาไปเลย damage สัก 3,000 แล้วก็อัดเลือดไปนะครับ ตอนนี้รอเช้าอย่างเดียวครับตอนนี้ตี 2แล้ว นิดหนึ่งเช้า โอเค อุ้ย ตัวเทคมันขี้ด้วยเหรอวะ ตัวนั้นโอ้โหมีอะไรวะน่ะ มีไฟด้วย โอเคเดี๋ยวเราไฟเราทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วกัน ครับใหม่มาแล้ว อะไรตาแดงๆวะนะ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ยตัวอะไร ผมเกลียดไอ้นกตัวนี้ มันชอบขโมยของเราแล้วก็เอาของเราไปทิ้งอ่ะไอ้ตัวปูนี้เราไม่น่าไหวนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็ไม่น่าไหวนะตอนนี้ ผมไปไหนได้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวฟาร์มมันแถวนี้ก่อนเฮ้ยมันสู้กับนกเป็ดน้ำอ่ะ ไปแล้วไปแล้วจะไม่ยุ่งนะครับให้มันสู้กันไป โอเคในภารกิจต่อมานะครับผมว่าผมจะตามหาไอ้เจ้าสามเขานะไอ้ตัวนี้มันฟาร์มยากนะครับพาราซอเนี่ยถ้ามีสามเขาสักตัวมาช่วยฟาร์มเนี่ยคงจะดีมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ Moschops นะครับแต่ว่าเป็น Moschops ที่ตัวใหญ่มาก เลเวล100กว่า มีฉลามด้วย Moschops ยักษ์เยอะมาก ตีแล้ววะเนี่ยเมกาโลดอน เดี๋ยววิ่งไปก่อน ตรงนี้มีเต่าแล้วก็มีตัวเทคอีกตัวหนึ่งนะครับ เทคตัวนี้เลเวล100กว่าเช่นเคย เดี๋ยวครับให้เจ้าโบล่าไว้เตรียมรอเลย เผื่อได้จับตัวอะไรนะครับ อ่ะ จัดเลยแล้วกัน อุ้ยวิ่งไวมาก เออ เบี้ยวเท่าไหร่วะเนี่ยเบี้ยว16เอง มา เดี๋ยวของ ได้ชิตินมา79นะครับ ตัวนี้ต่อ จัดเลย2ที2ทีพอ2ทีพอเฮ้ยพาราซอโดนลูกหลง2ทีพอพาราซอ เฮ้ยไอตัวนี้เวลเยอะเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวก็แตกนะครับ ฆ่าไปเลยดีกว่าพาราซอเนี่ย จัดไป อย่าให้วิ่งอย่าให้วิ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวเอา นี่ฟาร์มได้น้ำมันมาด้วย โอเคอยู่นิ่งๆ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามา craft เป็นแพลตฟอร์มนะครับตอนนี้ แล้วก็ไปเรียน Engram FORG นะครับ เป็นเตาเผานั่นเอง โอเค เตาเผา mod มาด้วย แล้วก็ไปอัพพวก โต๊ะสมิธนะครับตรงนี้ อุปกรณ์เหล็ก อัพฐาน หินมาด้วยก็ดีนะ โอเคเดี๋ยวเราอัพเกรดขึ้นไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยววางไปก่อน เรียบร้อย ครับได้ไหม สัก2อันนะครับ มา วางไว้ตรงนี้เลย เรียบร้อย มีเหล็กเท่าไหร่ในตัว150เหรอ โอเคแบ่งครึ่งแล้วกัน เผาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มมาเพิ่มเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดอุปกรณ์เหล็กกัน เดี๋ยวมาดูเหล็กข้างบนนะครับนี่มีด้วย โอเคฟาร์มไปก่อน ได้ก้อนละเยอะอยู่นะครับที่เราอัปเกรดขึ้นมา อ่ะโอเคก้อนนี้ก็น่าจะพอแล้วครับได้500แล้วเฮ้ยมีเต่าพิษว่ะ จัดมันดิ หวังว่าจะสู้ได้นะ เดี๋ยวผมขอยวงหานะครับเดี๋ยวโดนลูกหลง เฮ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย เลือดออกอยู่นะครับตอนนี้ จัดไป พาราซอแล้วก็โหดนะเนี่ย จะตายแล้ว เรียบร้อย อุ้ยโทษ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  ไม่ฟาดโดนน้องนะครับมา ปึ๊บ เดี๋ยวเหล็กมาใส่ก่อนนะครับ โอเค เตาละ300น่าจะพอดี นี่ไง มาเดี๋ยววางของเลย upgrade station วางทางนี้ แล้วก็ craft เป็น smithy นะครับเดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อน เหล็กมาก่อน smithy เป็นของ S พัทนะครับมันจะสามารถย้ายที่ได้นะครับถ้าเป็นของ Official มันจะ เป็นการทุบแทนนะครับมันจะดีแบบนี้แหละ โอเค ใช้หนังกับไม้แล้วก็เหล็กนะครับใช้ครับ ไม้แล้วก็เหล็ก โอเค ครับมา เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไม่มีชุดเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวหาชุดมาใส่ก่อน เอาเป็นชุดหนังกากๆก่อนแล้วกัน ครับไปเลยเดี๋ยวผมขอไม่ใส่หมวกแล้วกันเนาะ ว่ามันจะไม่เฟี้ยวนะครับไม่เท่นั่นเองเรียบร้อย มา โคตรเฟี้ยวบอกเลยโอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตตัด part ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปจับไอ้เจ้าสามเขานะครับเพื่อมาหาวัตถุดิบไปทำยานี่นะครับ อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ พลซอเด็กเรา บายครับ